สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับสาระดีๆนะคะ ในเรื่องตู้อัตโนมัตินะคะ ไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้ในการเกษตรหรือว่าเรือกสวนไรนาบ้านเรือนก็แล้วแต่นะคะ คุณมาถูกช่องละค่ะนะคะ ช่องนี้นะคะ e-box by วินิจฉัยนะคะ เราจะนำเสนอในส่วนของตู้อัตโนมัตินะคะ ที่เราได้ผลิตแล้วก็ขึ้นงานให้กับลูกค้าก่อนส่งงานให้กับลูกค้านะคะ เราก็จะมีการ test นะคะ แล้วก็นะคะทำคลิปวิดีโอดีๆแบบเนี้ยนะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่สนใจนะคะหรือกำลังมองหาตู้อัตโนมัติในลักษณะแบบนี้นะคะ คุณเข้ามาถูกช่องแล้วค่ะนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมีในส่วนของตู้อัตโนมัติไว้คุมนะคะปั๊มน้ำขนาด สอง แรงนะคะ มีนะคะ solenoid สี่โซนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะช่วงนี้ฝนตกนะคะ เราก็จะมี rain sensor ที่จะในการช่วยคุณนะคะเปิดปิดอัตโนมัติได้อีกด้วยนะคะ ถ้าใครนะคะมองหานะคะ option ในลักษณะนี้อยู่นะคะพลาดคลิปนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะว่า ภายในตู้จะเป็นอย่างไรการใช้งานจะเป็นยังไงกันบ้าง ตามไปดูกันเลยจ้า นี่จ้า ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ชมหน้าของตู้ของเรานะคะ อย่างที่แจ้งไปนะคะของเรานี้ก็คือสี่โซนนะคะ ปุ่มสีเขียวนี่คือจะเป็น solenoid นะคะ ส่วนปุ่มสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเป็นปุ่ม rain sensor นะคะ ตรงนี้ก็มาในลักษณะเป็นตู้เหล็กนะคะ ตู้เหล็กนะคะ ดูด้านข้างบ้าง ดูด้านข้างบ้างนะคะ ก็พอดีค่ะนะคะ ในส่วนของขนาดของตู้นะคะ แล้วก็ขนาดของอุปกรณ์เนี่ย เราจัดจัดให้นะคะ แบบพอดีพอดีเลยนะคะ ถ้าใครชอบตู้ในลักษณะแบบนี้ก็แจ้งมานะคะ หรือว่ามีตู้แบบไหนอยากได้แบบไหนพลาสติกนะคะ พลาสติกกันน้ำนะคะ หรือว่าตู้เหล็กแบบนี้ก็ทำให้ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ เปิดตู้กันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาต้องกด ลึกๆหน่อยนะคะอ่าตรงนี้ โอเค นะคะ นี่คือข้างในนะคะ อ่าเช่นเคยนะคะ นอกจากในส่วนของ option ในเรื่องของการทำงานที่เราจะขึ้นงานผลิตให้กับตามที่ลูกค้าต้องการแล้วนะคะ ในส่วนของความเรียบร้อยสวยงามนะคะ การเดินสายไฟนะคะ การไล่สายนะคะ การเจาะนะคะ พวกนี้นะคะ เราจะทำ layout ให้ก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะลูกค้าก็จะได้ส่วนของตู้ที่ มีขนาดที่ กระทัดรัดพอเหมาะกับขนาดของอุปกรณ์นะคะ ตรงนี้นะคะ ตู้นี้นะคะ สั่งงานโดยการ ตั้งเวลานะคะ ตรงนี้จะเป็น timer นะคะสี่ตัวนะคะ ตามจำนวนของโซนนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของช่องที่อาจจะมีในส่วนของพวกเบเกอร์นะคะเบเกอร์หลักเบเกอร์ย่อยนะคะ ตัวกันไฟตกไฟเกินนะคะ แล้วก็รีเลย์นะคะ แล้วก็ magnetic นะคะ ตรงนี้ก็ เป็นในส่วนของมาตรฐานตู้ที่เราทำให้นะคะ ใส่รางเดินสายเรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของ ตัว ที่ จ้ำไฟเข้านะคะ เป็นพวก terminal นะคะ ตรงนี้ตู้นี้นะคะใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะคะนะคะปั๊มขนาด สอง แรงนะคะ solenoid นะคะ สี่ ตัวนะคะ แล้วก็ rain sensor นะคะ ก็คือเสียบตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งข้างในนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ว่าเราเสียบยังไงนะคะ การที่ลูกค้าจะเสียบนะ ก็แกะในส่วนของแผ่นพลาสติกตัวนี้ค่ะ แผ่นป้ายตรงนี้ออกก่อนได้เลยนะคะ แกะนี่นะคะ แล้วคุณก็ต่อสายคลายน็อตออกนะคะ แล้วก็สายนะคะมา เสียบเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ป้ายบอกสถานะจะได้รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะคะ เวลา เราไปทำหรือว่าให้ช่างหรือให้คนอื่นมา service เนี่ย จะได้รู้นะคะว่าสายไหนเป็นสายไหน นะคะ ฝั่งนี้ก็ solenoid เหมือนกันค่ะ ก็ก่อนใส่ก็แกะตรงนี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็เอาใส่เข้าไปใหม่นะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ rain sensor นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะลูกค้ามี rain sensor อยู่แล้วนะคะ ทางเราก็ต่อตู้ให้เพื่อที่จะได้ไปจ้ำในส่วนของสายจ้ำนะคะ ก็โยงสายไฟขึ้นมาตามจุดนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ตอนเวลาไปติดตั้งเนี่ยให้หมุนออกด้านนอกนะคะ ตรงนี้พออพอเราเราทำเนี่ยเราจะหมุนให้อยู่ด้านในก็คือเอาตัวสีดำเนี่ยมันสามารถหมุนออกได้นะคะ ก็หมุนออกนะคะ แล้วก็เอาไปต่อจำไว้ด้านนอกก็คือด้านด้านล่างของตรงเนี้ยนะคะ เออจะได้ถูกต้องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหม้อแปลงนะคะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นสายไฟนะคะ สวิตช์ไฟหน้าตู้นะคะ เดี๋ยวนะคะเรากลับมาด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ปิดไปก่อน นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าปั๊มทำงานนะคะ ปุ่มสีแดงปุ่มนี้นะคะก็จะรันขึ้นมานะคะ ติดนะคะ แต่ว่าถ้าปั๊มถ้าปั๊มเกิดปัญหานะไฟตกไฟเกินนะ overload ขึ้นตรงนี้ก็ต้องไปเช็คนะคะ ส่วนตัว solenoid นะคะ solenoid สี่ตัวหนึ่งสองสามสี่นี้ก็คือจะ ถ้าตัวไหนทำงานไฟปุ่มสีเขียวก็จะติดนะคะ ส่วนนะคะขวามือสุดนะคะก็คือปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้จะเป็นในส่วนของสถานะนะคะ ตรงนี้นะคะ สถานะของ rain sensor นะคะ ซึ่งตรงเนี้ย การที่เราไปจ้ำต่อไว้ในตู้ตัวตู้เนี่ย rain sensor ก็คือทำงานตลอดเวลาเมื่อมีน้ำนะคะฝนตกเนี่ยเขาก็จะสั่งไม่ให้ในส่วนของปั๊มทำงานนะคะแต่ว่าถ้า เรานะคะอยากจะให้ปั๊ม นะคะทำงานในขณะที่ rain sensor สั่งการอยู่นะคะว่าให้หยุดนะเราก็สามารถหมุนมาที่ manual ได้นะคะก็คือว่า ในปกติเนี่ยเราจะตั้งอัตโนมัติไว้ใช่ไหมคะมันก็จะหมุนมาที่ auto เนาะนะคะแต่ว่าถ้าเราอยากจะเปิดปิดเองอยากจะ test หรือว่ากรณีมีฝนตกนะคะ rain sensor สั่งไม่ให้ลดน้ำแต่ว่าเราอยากจะลดนะอยากจะทดลองหรืออะไรก็แล้วแต่ก็สามารถเปิดไปที่ในส่วนของตัว manual ได้นะคะ ตัวในส่วนของ solenoid ก็เหมือนกันค่ะทุกคนนะคะจากที่ ปกตินะมันจะต้องหมุนมาทางนี้นะคะถ้าเราต่อแล้วนะคะก็จะเป็น auto ไว้นะนะคะ auto ไว้นะคะแต่ว่าในเมื่อตั้งเวลาแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะเผอิญสมมุติว่าเรามาสวนหรืออยากจะเปิดปิดเองหน้าตู้เราก็หมุนมาที่ตัว manual นะคะตรงนี้เลยนะคะเพื่อที่จะสั่งงานเองได้เลยนะคะคือ ตรงเนี้ยมันก็จะ มีสองฟังก์ชันสองระบบนะคะจากอัตโนมัติแล้วก็ตัว manual ทุกๆปุ่มอยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานของตู้นะคะส่วนรายละเอียดอื่นๆการ เซตนะคะการตั้งเวลานะคะหรือรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆเนี่ยเรามีเอกสารส่งให้อยู่แล้วค่ะทุกคน นี่แหละค่ะในส่วนของตู้นะคะปั๊มสองแรงนะคะคุม solenoid สี่โซนนะคะมี rain sensor นะคะซึ่งตรงนี้นะคะในส่วนของ rain sensor เนี่ยลูกค้าอาอาจจะสั่งเรานะคะหรือว่าซื้อมาเองนะคะในส่วนของรุ่นส่วนของยี่ห้อที่ชอบที่ต้องการก็ได้นะคะเพียงแจ้งเรามาว่ามีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นงานแล้วก็จัดให้ตามความต้องการของลูกค้านะคะซึ่ง ตู้ตัวนี้นะคะปั๊มสองแรงสี่โซนมี rain sensor ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างสมบูรณ์ในส่วนของ ตัว rain sensor นะคะก็ถ้าใครนะคะอยากจะใช้นะคะในส่วนของตู้ลักษณะนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะติดต่อมานะคะมาคุยกันนะคะสเปคแบบไหนความต้องการแบบไหนไฟแบบไหนกี่โซนกี่แรงนะคะอาจจะใช้ยังไงนะคะเดี๋ยวเราดูแลให้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะคงจะมีประโยชน์นะคะต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจในการใช้งานตู้อัตโนมัติในลักษณะนี้นะคะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็คงจะขออนุญาตนะคะพอเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ